ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ
ผมพันตำรวจโทวิวัฒน์ชัยบุญญานุพงศ์รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสน.บุคโลครับ
ผมพันตำรวจโทชยัน เบญจาธิคุณสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวบุคโลทุกท่าน สิ่งที่ได้ยินก็คือว่า เนื่องในโอกาสเทศกาลมหาสงกรานต์ของ ปวงชนชาวไทยได้เวียนมาบรรจบครบรอบ1ปีวาระหนึ่งแต่ละท่านที่วางแผนการเดินทางไปท่องเที่ยวในงานเทศกาลในตามที่ต่างๆนะครับ เราเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บุคโลนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานเทศกาลเราก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ให้ความปลอดภัยให้ความอบอุ่นแก่พี่น้องชาวบุคโลที่อยู่ในพื้นที่นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ทางสน.บุคโลเราก็ได้มีโครงการหลายโครงการเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวบุคโลว่าท่านไปเที่ยวอย่างสบายใจและเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับโครงการแรกก็คือโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจซึ่งเราได้ดำเนินการโครงการนี้มาเป็นประจำทุกเทศกาลนะครับและโครงการที่2ก็คือโครงการตรวจสารเสพติดและตรวจแอลกอฮอล์นะครับเคลื่อนที่นะครับซึ่งแต่ละโครงการนั้นเราจะมีรายละเอียดให้กับพี่น้องชาวบุคโลได้รับทราบนะครับในโครงการแรกนั้นผมก็ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทวิวัฒน์ชัยบุญญานุพงศ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบุคโลเป็นผู้ให้คำแนะนำว่าโครงการฝากบ้านนั้นเราจะดำเนินการอย่างไรและทางเจ้าที่ตำรวจสน.บุคโลนั้นจะมีวิธีในการปฏิบัติอย่างไรขอเรียนเชิญท่านรองวิวัฒน์ชัยครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่สน.บุคโลนะครับงานป้องกันของเรานะครับ ทำในนามตัวแทนของสน.บุคโลนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับห่วงใยพี่น้องประชาชนที่จะเดินทาง กลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจัดทำโครงการ ฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับช่องทางที่ท่านจะฝากบ้านนะครับการดำเนินการคือโทรนะครับมาที่สน.บุคโลของเรานะครับ02นะครับ468 1638ถึง9นะครับ02 468 1638ถึง9นะครับซึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย24 ชั่วโมงเมื่อท่านโทรเข้ามานะครับให้ท่านแจ้ง ชื่อนะครับบ้านเลขที่นะครับพร้อม ที่อยู่นะครับพร้อมด้วยเบอร์โทรติดต่อนะครับเพราะว่าทางเราจะลงข้อมูลไว้ที่สน.นะครับและเราจะทำแผนที่เพื่อให้เจ้าที่ตำรวจของเราเนี่ย ไปตรวจดูแลท่านเป็นพิเศษซึ่งในช่วงปกติเนี่ยเราได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงเทศกาลนี้เราทำโครงการนี้เราจะนำสมุดตรวจไปไว้ที่บ้านท่านนะครับผมจะลงไปตรวจสอบการปฏิบัติของลูกน้องที่เข้าไป ตรวจดูแลท่านโดยจะมีสารวัตรป้องกันปราบปรามทั้ง4ท่านและก็รองสารวัตรป้องกันปราบปรามอีก4ท่านที่จะลงไปควบคุมการตรวจของลูกน้องทั้งหมด3เขตนะครับ ใน4เขตตรวจเนี่ยเราจะมีลูกน้อง ที่จะลงไปตรวจดูแลบ้านให้ท่านเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยไปอย่างสบายใจนะครับก็ข้อห่วงใยคือท่านอย่าเมาและขับครับท่านอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นท่านไปให้สบายไปให้มีความสุขกลับมาเราจะดูแลทรัพย์สินของท่านนะครับบ้านของท่านให้ปลอดภัยได้อย่างแน่นอนครับผม
ครับนี่ก็เป็นคำยืนยันจากท่านรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามนะครับว่าหากท่านไม่อยู่ที่บ้านไม่มีคนอยู่อาศัยท่านมีที่พึ่งนั่นคือตำรวจสน.บุคโลของเรานะครับเรายินดีให้บริการท่านก็ทราบแล้วนะครับขั้นตอนในการที่จะฝากบ้านไว้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับไปเที่ยวให้สบายใจนะครับและอีกโครงการหนึ่งครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ดีและกองบังคับการตำรวจนครบาล8ก็ดีให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าสถิติในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นส่วนใหญ่จะมาจากการดื่มสุราและขับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายคนหลายท่านที่เสียชีวิตไปเพราะการดื่มนะครับตรงนี้สน.บุคโลเราตระหนักเราได้จัดทำโครงการไว้แล้วนั่นคือโครงการตรวจแอลกอฮอล์เคลื่อนที่ตรวจสารเสพติดเคลื่อนที่นะครับเราก็ทำมาตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2555 ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับและในห้วงสงกรานต์นี้เราก็จะนำเอารถตรวจสารแอลกอฮอล์เคลื่อนที่นั้นไปปฏิบัติการรายละเอียดนะครับผมขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทชัยยันเบญจาธิกุลสารวัตรจราจรสน.บุคโลให้รายละเอียดแก่ท่านพี่น้องประชาชนชาวบุคโลครับผม
ครับก็ ในส่วนของงานจราจรเกี่ยวเนื่องกับเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลและระดับบก.กองบังคับการหรือสถานีตำรวจนะครับก็มีการรณรงค์นะครับในการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการที่จะลดอุบัติเหตุลดสถิติการเจ็บการตายของพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลที่จะเดินทางนะครับกับภูมิลำเนาหรือจะเดินทางท่องเที่ยวฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งปีนี้ก็เหมือนกับทุกปีนะครับซึ่งการรณรงค์นะครับในด้านงานจราจรสน.บุคโลเราก็เริ่มมาตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับโครงการแรกสัปดาห์ที่แล้วเรามีการรณรงค์ครับในเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเน้นหนักก็ในเรื่องของสถิติการเกิดอุบัติเหตุทุกปีนะครับที่จะเกิด ความสูญเสียเสียหายนะครับหรือเจ็บตายกับ พี่น้องที่จะเดินทางกับภูมิลำเนาหรือจะท่องเที่ยวฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับโดยเฉพาะ ที่เกิดอยู่ จำนวนมากก็อยู่กับพี่น้องที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับและสาเหตุของการเกิดนะครับ ก็อยู่ที่เรื่องของการดื่มสุราครับการดื่มสุราหรือเมาแล้วไปขับขี่รถนะครับ ซึ่งสถิติปีที่แล้วนะครับก็271รายนะครับจากการเสียชีวิตแล้วก็จากอุบัติเหตุนะก็ 3,700 กว่ารายนะครับซึ่งปีนี้นโยบายของภาครัฐนะครับ เอกชนก็มีหลายส่วนที่พยายามจะให้การเกิดอุบัติเหตุเจ็บตายเป็นศูนย์นะครับ ในส่วนของสน.บุคโลเรานะครับโดยท่านพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ควบคุมงานจราจรซึ่งมีการประชุมไปในวันนี้นะครับก็เน้นหนักในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับมีความเข้าใจนะครับซึ่งในส่วนการประชาสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่ว่าของสน.บุคโลเราเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการโครงร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับจัดโครงการ คนห่วงหัวนะครับแล้วก็แจกหมวกนะครับกับเด็ก ที่บริเวณหน้าสน.นะครับแจกไปประมาณ300ใบนะครับแล้วก็แจก มีโครงการแจกสเปรย์ลดอุณหภูมิความร้อนในรถ เย็นใจเย็นใจคลายร้อนลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้ว มาตรการต่อไปหรือ วิธีในการที่จะหลังจากที่มีการรณรงค์ไปแล้วนะครับผู้ที่มีการฝ่าฝืนนะครับเราก็จะใช้มาตรการเข้มทางด้านของการบังคับใช้กฎหมายนะครับในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายนะครับอย่างที่ท่านผู้กำกับได้เรียนไปแล้วว่าในช่วงเทศกาลของเรานะครับเทศกาลในพื้นที่สน.บุคโลเราก็จะมีการกวดขันโดยใช้รถนะครับรถเดิมเป็นรถผู้ต้องหานะครับรถควบคุมผู้ต้องหามาใช้ในการเป็นรถ ตรวจสารเสพติดตรวจฉี่หรือตรวจเมาเคลื่อนที่นะครับจุดที่เราจะมีการปฏิบัติการนะครับก็บริเวณแยกมหาสวรรค์ช่วงเล่นช่วงสงกรานต์นะครับเพราะวัยรุ่นเดิมเนี่ยครับนะครับช่วงสงกรานต์นะครับของทุกปีก็จะมีออกมาเล่นน้ำนะครับโดยที่ ใช้รถนะครับจักรยานยนต์ที่มีการดัดแปลงนะครับตกแต่งนะครับให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับแล้วก็ในส่วนของใบอนุญาตขับขี่ไม่มีนะครับก็ออกมาขับกันนะตามวิสัยของท่านที่คงทราบดีว่าเด็กแว้นออกมาแล้วจะยังไงครับซึ่งเราก็จะกวดขันในส่วนนั้นนะครับร่วมกับตรวจสารเสพติดนะครับตรวจฉี่ในเด็กหรือวัยรุ่นที่มีพฤติการหรือเป็นคนบุคคลที่จะเป็นอันตรายต่อการขับขี่หรือความปลอดภัยบนท้องถนนร่วมกับการดื่มสุราแล้วออกมาขับหรือออกมาเล่นสงกรานต์นะครับก็รวมถึง พี่น้องที่ออกมาเล่นสงกรานต์ผิดวัฒนธรรมผิดประเพณีนะครับอาจจะเป็นการไปปิดการจราจรนะครับปีนี้เราเจอกันแน่นะครับรถควบคุมผู้ต้องหาคันนี้นะครับจะออกปฏิบัติการนะครับเก็บกวาดล้าง สิ่งที่จะเป็นปัญหาสร้างความไม่ปลอดภัยหรือความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนในทางนะครับเกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เพราะฉะนั้นขอฝากด้วยครับถ้ายัง มีความคิดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผิดแผกแตกต่างไปจากที่กฎหมายกำหนดหรือผิดไปจากที่วัฒนธรรมประเพณีมีอยู่นะครับก็คงเจอกันแน่ครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือคำยืนยันจาก เจ้าหน้าที่ของตำรวจสน.บุคโลทั้งฝ่ายป้องกันปราบปรามและก็ฝ่ายจราจรเกี่ยวกับงานเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องประชาชนชาวบุคโลนั้นจะเที่ยวสงกรานต์ด้วยความสบายใจเที่ยวสงกรานต์ด้วยความอบอุ่นใจผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลก็จะมีความปลอดภัยเมื่อเห็นรถตรวจแอลกอฮอล์เคลื่อนที่และตรวจสารเสพติดเคลื่อนที่ของสน.บุคโลของเราไป ปฏิบัติการในสี่แยกต่างๆอย่างที่ท่านสารวัตรจราจรได้พูดมานะครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้รับการประสานจากเจ้าที่ของปวสนะครับว่าเครื่องมือตรวจสารเสพติดนั้นเขาสนับสนุนเต็มที่ในกิจกรรมดีๆที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับท่านใดที่คิดจะเสพสารเสพติดท่านใดที่จะคิดเสพสุราเจอตำรวจสน.บุคโลแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนอีกนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์ประเพณีไทยนะครับเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับขอให้เยาวชนคนรุ่นใหม่จรรโลงสังคมตามแบบอย่างที่เคยมีมาในอดีตเป็นสิ่งที่ดีอย่าไปเล่นสงกรานต์แบบพิเรนนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรจากผู้ใหญ่นะครับวันที่ 14 เมษายนเป็นวันครอบครัวนะครับก็ขอให้อยู่กับครอบครัวนะครับรดน้ำดำหัวเสร็จแล้วทานข้าวร่วมครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับในวันที่ 16 เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับอย่าประมาทในการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็มีกำลังกายในการที่จะกลับมาทำงานในวันที่ 17 เมษายนต่อไปนะครับในโอกาสสุดท้ายสน.บุคโลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนก็ดีหรือว่าผู้ที่ออกเดินทางไปต่างจังหวัดที่จะฝากบ้านไว้กับตำรวจของสน.บุคโลนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์ด้วยความสบายใจและเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ